สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับกูรูบอลเทพอีกเช่นเคยนะครับ กับชี้เป้าคู่เดือด วันนี้นะครับวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับปี 2568 ก็มีคู่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับเป็นทางฝั่งของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกนะระหว่างทางฝั่งของ SK บรานนะครับเจ้าบ้านวันนี้นะครับนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์ก เนี่ยก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับใครจะเป็นผู้คว้าชัย ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับก็ไปดูผลงานของเมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ให้ไปในกลุ่มล้มโต๊ะบอลนะครับก็เรนเจอร์ FC นะครับก็กินเต็มอีกเช่นเคยหวานเจี๊ยบกันไปนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มล้มโต๊ะบอลเนี่ยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม ก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ @spl339 มีแอดนำหน้านะครับแล้วเข้ากลุ่มไปลุยด้วยกัน ไปดูความพร้อมนะครับผลงานทางฝั่งเจ้าบ้านนั้นก่อนนะวันนี้เจ้าบ้านนะครับนะแข่งมาแล้วเนี่ย20 เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยก็ในลีกนอร์เวย์ดิวิชั่น1เนี่ยนะครับก็คว้าชัยไปได้นะครับ12 เกมนะครับเสมอ 4 เกมแล้วหลุดแพ้ไปแค่ 4 เกมเท่านั้นเองในส่วนของผลงาน 5 เกมล่าสุดนะครับคว้าชัยไปได้แค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับหลุดแพ้ไปถึง 2 เกมติดเสมอทางฝั่งของฮามคามมาเกมหนึ่งนะโดยผลงานนัดล่าสุดเนี่ยนะครับก็บุกไปแพ้กับทางฝั่งของออสโลนะครับด้วยสกอร์ 2-0 นะถือว่าเกมทางฝั่งเกมเยือนเนี่ยยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่ว่าถ้าฝั่งเกมเหย้าเนี่ยนะครับนะ5เกมล่าสุดเนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะเพราะว่าคว้าชัยเนี่ยนะครับมา4เกมติดต่อกันแล้วนะครับหลังจากหลุดแพ้กับทางฝั่งของโมไปนะครับเกมเดียวนะหลังจากนั้น4เกมล่าสุดเนี่ยก็ซัด เรียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของไอไวกิ้ง FK นะครับนะฟานเดสยอฟนะครับคริสเตียนซุน BK เนี่ยทั้ง2แมตช์เลยเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเช่นกันสำหรับเจ้าบ้าน ทางฝั่งของผลงานเรดบูลซันบวกเนี่ยนะครับนะก็20เกมหลังสุดนะหลุดแพ้ไปถึง5เกมนะครับเสมอ4เกมแล้วชนะแค่11เกมเท่านั้นเองนะครับโดยผลงาน5เกมหลังสุดเนี่ยนะทำผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าคว้าชัยไปได้แค่2เกมเท่านั้นเองนะครับหลุดแพ้ไป2เกมนะครับเป็นเกมทางฝั่งของสโมสรโลก1เกมที่เปิดบ้านเจอกับทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยนัดนั้นเนี่ยก็โดนซัดมา 3-0 นะครับแล้วก็นัดล่าสุดก็โดนทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับนะบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับในแมตช์กระชับมิตร ก็วันนี้นะครับนะตัวผู้เล่นนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยก็คาดว่าจะใช้แผน 4-3-3 นะครับตัวหลักๆนะครับแดนหน้าเนี่ยน่าจะวางเป็นทางฝั่งของเฟลิกไมค์นะครับแล้วก็มาร์ทฟินเน่นะครับแล้วก็ยังมีทางฝั่งของเอมินนะครับคอนนิกอยู่ทางฝั่งของทีมเยือนนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคาริมโกนาเต้นะหรือว่าจะเป็นทางฝั่งของคารินตินนะครับซุนบาเซอร์ที่มีการบาดเจ็บอยู่แต่ก็ว่าน่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรมากเพราะว่า2ตัวหลักๆแดนหน้าเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่เนี่ยก็เป็นทางฝั่งของเอ็ดมุนบูไดนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเปตาลัสทอป ก็ผลประกอบการนะครับคู่นี้เนี่ยที่คาดการไว้น่าจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับนะที่จะคว้าชัยได้นะครับเพราะว่าได้เปรียบตรงมาเตะ แชมเปี้ยนลีกนะในช่วงลีกนอร์เวย์เปิดฤดูกาลนะครับแม้ว่าผลงานล่าสุดเนี่ยจะไปสะดุดแพ้กับทางฝั่งออสโลในเกมเยือนแต่ก็น่าจะไม่เป็นปัญหานะครับวันนี้ก็กลับมาแก้มือในบ้านตัวเองนะก็มักจะมีทีเด็ดมาฝากตลอดนะครับก่อนหน้านี้นะก็กวาดชัยเนี่ยเกมเหย้า3แมตช์รวดนะครับยิงไป8เม็ดก็มองว่าน่าจะเหนือกว่านะครับทางฝั่งของเรดบูลซันบวกแน่นอนเพราะว่าทางฝั่งของเรดบูลซันบวกเนี่ยนะครับนะก็ตัวผู้เล่นนะครับบาดเจ็บกันหลายรายเนี่ยแล้วก็เพิ่งช้ำใจมาจากทางฝั่งของศึกบอลโลกนะที่คัดเลือกไปนะวันนี้ก็น่าจะเป็นรองอยู่นะครับก็ฝากเชียร์ไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเจ้าบ้านวันนี้